สุดยอดเกมที่เล่นง่ายๆได้พัฒนาทักษะสำคัญ นักจิตวิทยาย้ำพ่อแม่ควรเล่นกับลูกมากที่สุด 1 เกมง่ายๆที่พ่อแม่ควรเล่นกับลูกช่วยพัฒนาทักษะทางอารมณ์แต่หลายคนไม่รู้นะคะการหาวิธีที่ถูกต้องในการเลี้ยงลูกเนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เขาก็จะหาความรู้กันทางด้านโซเชียลไปใช้กับลูกๆของเราเกิดว่าอันไหนเป็นสิ่งที่ดีเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับลูกๆของเราได้บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ได้ผ่านการวิจัยมาหรือนักวิชาการที่เขาศึกษามาเนี่ยไอ้นี้ก็ต้องวิเคราะห์พิจารณานิดหนึ่งนะคะอย่าไปเชื่อทั้งหมดเราก็จะต้องเอาบางส่วนมาประยุกต์กับลูกเราแล้วก็ใช้วิธีการเลี้ยงลูกแบบเดิมบ้างนะคะ นะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้นะคะดร.อลิสา เพสแมนนะคะเป็นนักจิตวิทยาด้านพัฒนาการที่มุ่งเน้นการช่วยเหลือพ่อแม่ในการหาวิธีที่ดีที่สุดในการเลี้ยงลูกแล้วก็แนะนำพ่อแม่ทุกคนให้เล่นเกมเกมหนึ่งกับเด็กทารกนะคะเพื่อช่วยพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของลูกน้อยหลายคนอาจจะกำลังทำอยู่แต่ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรนะคะดร.อลิสา ได้ปรากฏตัวในพอดแคสต์นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่มีการสัมภาษณ์กับแขกรับเชิญคนต่างๆในแต่ละตอนโดยเธอพูดถึงเกมที่ดีที่สุดในการเล่นกับเด็กทารกนะคะซึ่งจะสอนให้พวกเขารู้ว่าพ่อแม่จะอยู่เคียงข้างเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเกมนั้นก็คือเกมจ๊ะเอ๋นะคะคือว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นการบ่งบอกของเด็กนะคะว่าดูสิฉันหายไปแล้ว แล้วก็เธอก็กล่าวขณะซ่อนใบหน้าของตัวเองไว้ ข้างหลังมือก่อนที่จะเปิดเผยอีกครั้งและพูดว่าฉันกลับมาแล้วหายไปแล้วกลับมาแล้วอันนี้ก็เป็นการที่เราสอนให้เด็กทารกนะคะเพราะเด็กทารกเนี่ยส่วนใหญ่พอเวลาของที่เขาหายจากสายตาของเขาไปเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าของนั้นหายไปแล้วแล้วก็จะไม่กลับมาแต่วิธีการเล่นแบบนี้เป็นตัวบ่งบอกเด็กนะคะว่าเมื่อฉันหายไปเดี๋ยวฉันก็กลับมาทำให้เด็กเกิดความไว้วางใจนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนมันก็หายไปชั่วครู่แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่นะคะดร.อลิสาอธิบายต่อว่าถ้าคุณให้แว่นตาหนึ่งคู่กับเด็กที่อายุประมาณ6เดือนแล้วจากนั้นก็ปิดทับแว่นตาด้วยผ้าเด็กก็อาจจะไม่สนใจอีกต่อไป พวกเขาไม่รู้ว่าแว่นน่ะยังอยู่ที่นั่นนะเพราะว่าเขายังไม่มีความสามารถในการรับรู้ว่าสิ่งของยังคงอยู่แม้จะไม่เห็นมันนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเด็กไปประมาณอายุ6เดือนเนี่ยเขายังไม่เข้าใจนะคะว่าของเนี่ยมันยังคงอยู่ที่นั่นแต่เขาคิดว่าเขามองไม่เห็นแล้วของก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วเขาก็จะละสายตาไปแล้วก็ไม่สนใจอีกนะคะความสามารถนี้เรียกว่าความคงที่ของวัตถุนะคะ คือความสามารถทางสติปัญญาที่จะเข้าใจว่าสิ่งของและคนยังคงมีอยู่แม้ว่าจะไม่อยู่ตรงหน้าเรานะ เด็กอายุประมาณ 9-11 เดือนจะมีความสามารถนี้เข้าใจว่าเมื่อมันมีของหายไปเนี่ยไม่ได้หายไปจริงๆมันก็ยังคงอยู่ที่เดิมเพียงแต่ว่ามันถูกปิดซ่อนเอาไว้แค่นั้นเองนะคะเด็กอายุตั้งแต่9เดือนเป็นต้นไปนะคะจึงจะเข้าใจเราก็เลยสามารถที่จะเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกได้นะคะ ดร.อลิสาได้อธิบายต่อว่าเกมซ่อนใบหน้า เช่นจ๊ะเอ๋จะช่วยให้ทารกฝึกทักษะการรับรู้ความคงที่ของวัตถุและคน พร้อมทั้งสอนพวกเขาว่าคนที่หายไปจะกลับมาเสมอ ดังนั้นหากฉันเป็นทารกและเห็นแว่นตาบนโต๊ะและพ่อของฉันปิดแว่นตาด้วยผ้า ฉันจะยกผ้าขึ้นแล้วเจอแว่นตา เธออธิบายก็หมายความว่าถ้าเด็กเป็นตั้งแต่อายุ 9 เดือนเป็นต้นไป ถ้าเกิดเราฝึกทักษะตรงนี้ของเขาเนี่ย พอเวลาของหายไปเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเปิดเพื่อจะหาสิ่งของนั้นนะคะ และเมื่อแม่หรือพ่อของลูกทำแบบนี้ซ่อนใบหน้าของตัวเองข้างหลังมือก่อนที่จะเผยใบหน้าอีกครั้ง พวกเขากำลังคิดว่าเขาหายไปแล้ว แล้วก็กลับมาแล้ว หายไปแล้วกลับมาแล้ว เขาก็จะกลับมาเสมอ ลูกกำลังฝึกทักษะนี้สอนให้ลูกรู้ว่าคนยังคงมีอยู่แม้พวกเขาจะหายไปสอนให้เด็กๆเนี่ยในวัยตั้งแต่ 9 เดือนเป็นต้นไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะร้องตามเราใช่ไหมคะพอเวลาเราจะเข้าห้องน้ำหรือเดินหายไปไหนเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นหายไปแล้ว พอหายไปแล้วเนี่ยเขาไม่โอเค พอเวลาเราเดินหายไปจากเขาเขาก็จะร้องไห้นะคะร้องไห้เรียกเรา ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเราฝึกเขาเนี่ยเขาไว้ใจ พอเวลาเราเดินหายไปไหนเขาก็ยังรู้สึกว่าแม่ยังคงอยู่ที่นั่นนะคะเขาก็จะไม่ตกใจหรือว่าไม่รู้สึกว่าแม่หายไป ก็จะทำให้เด็กไม่ได้ร้องเรียกหาเรามากสักเท่าไหร่นะคะพอเวลาเราเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงเนี้ยพอสมมติว่าเราเดินออกไปหยิบของอะไรแป๊บนึงอะไรเงี้ย เด็กๆเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อคุณแม่ไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวสักแป๊บคุณแม่ก็จะกลับมา เพราะว่าเราฝึกให้เขาเข้าใจว่าพอเวลาเราหายไปเดี๋ยวสักแป๊บเราก็จะกลับมา อันนั้นก็จะเป็นความเชื่อมั่นความไว้วางใจว่าแม่หายไปแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ก็กลับมานะ ถ้าเราเล่นเกมอย่างเงี้ยเราก็จะจ๊ะเอแล้วก็ปิดหน้าแล้วก็เปิดหน้าจ๊ะเอเปิดหน้าปิดหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะต้องรอช่วงจังหวะ อาจจะแบบค่อยๆนานขึ้นนิดนึงปิดหน้านานขึ้นนิดนึงแล้วก็ให้เขามาจ๊ะเออีกครั้งหนึ่งมันก็จะทำให้เกิดความไว้วางใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้หายไปไหนนะคะยังอยู่กับเขางั้นพอเวลาเราเลี้ยงลูกแบบนี้เราก็สามารถที่จะเดินเข้าห้องน้ำหรือเดินไปทำอะไรแป๊บหนึ่งได้ เด็กเขาก็จะไม่ร้องเรียกหาเรานะคะไม่ร้องแล้วก็ไม่กลัวว่าเราหายไปไหน อันนี้ก็จะเป็นการฝึกเด็กนิดนึงแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้นนะเพราะเด็กก็มีความไว้วางใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หายไปไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นเกมการฝึก แต่ว่าก่อนที่เราจะปล่อยเขาไปไหนเนี่ยอย่าลืมดูถึงความอันตรายที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดเขาอยู่คนเดียวด้วยนะคะพอเวลาเขาคืบหรือเขาคลานได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะเข้าไปในห้องน้ำงั้นเราจะต้องล็อกประตูปิดห้องน้ำมันให้เรียบร้อย แล้วยิ่งถ้าเกิดมีระเบียง เราก็ควรที่จะปิดประตูระเบียงให้เรียบร้อยอย่าให้เด็กออกไป หรือว่าถ้าตรงนั้นบริเวณนั้นเนี่ยมีปลั๊กนะคะหรือจุดอันตรายอะไรต่างๆ ก็ควรที่จะยกขึ้นที่สูง หรือไม่ก็ต้องปิดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกๆของเราได้นะคะ